ค่ะคุณผู้ชมคะช่วง Business Insight วันนี้เรายังอยู่กันที่โรงเรียนสอนมวยไทย Hi-Kick ค่ะ ซึ่งวันนี้ตุ๊กจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณปุ้ยกันต่อถึงกลยุทธ์ในเรื่องของการบริหารจัดการครูมวย และที่สำคัญเป้าหมายหลังจากนี้ของโรงเรียนสอนมวยไทยแห่งนี้จะก้าวเดินไปในทิศทางไหนอย่างไรค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคุณปุ้ยกันต่อตุ๊กขอลองชกมวยกับครูมวยอีกสัก 2-3 ยกแล้วกันค่ะคุณผู้ชม เริ่มค่ะครู สวัสดีค่ะคุณปุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ
พูดคุยกันต่อจากตอนที่ผ่านมาค่ะคุณปุ้ยต้องบอกว่าโรงเรียนสอนมวยไทย ในเรื่องของบุคลากรโดยเฉพาะครูมวยต้องถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจ
อือฮึ
แล้วตรงนี้คุณปุ้ยมีเทคนิคในการบริหารจัดการยังไงให้เขามีทิศทางมีเป้าหมายเดียวกับองค์กรคะ
อันดับแรกนะครับที่เนี่ยผมอยู่กันแบบพี่น้องครูมวยไม่ใช่ลูกน้องไม่ใช่ลูกน้องของผมเป็นน้องของผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราให้ใจกัน อันดับแรกคือการผมให้ใจเขาก่อนนะครับสองเรื่องระเบียบวินัยเนี่ย เราต้องเซตกฎให้ทุกคนทำตามกฎให้ได้นะครับ
ค่ะ
สามเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือ ลูกค้าเป็นหลักอะไรก็ตามเนี่ยมุ่งไปหาลูกค้าก่อน
ค่ะ
ลูกค้าอยากได้อะไรตามนั้นก่อน
บนเส้นทางธุรกิจสายนี้อะไรคือปัญหาอุปสรรคที่สำคัญที่สุดคะ
คืออุปสรรคมันแปรไปเรื่อยๆผันแปรไปเรื่อยๆนะตามช่วงระยะเวลานะครับอุปสรรคปีแรกก็คือกังวลว่าจะไม่มีคนมาเรียนหรือเปล่า
ค่ะ
แต่อุปสรรคปัจจุบันนี้ก็เป็นอุปสรรคเดิมเหมือนกันแต่เนื่องจากว่ามันเกิดจาก external factor คือ สภาพเศรษฐกิจที่ไม่ดีซึ่งต่างกับ5ปีที่แล้วซึ่งเศรษฐกิจดี
ค่ะ
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยแล้วก็คู่แข่งเยอะครับ
ค่ะ
มีคนมาเปิดในยิมเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกๆเนี่ยตรงนี้มีผมในเจ้าเดียวตอนนี้มีประมาณ30เจ้าครับในรัศมี5กิโลเมตร
ค่ะต้องถือว่าเป็น Red Ocean มาก
ซึ่ง ผมว่ามันยิ่งกว่าเรดก็ได้เป็นสีเลือดหมูแล้วครับยิ่งกว่าแดงอีก
ค่ะ
<laughs> คราวนี้เนี่ย จะแก้ยังไงก็คือผมใช้วิธีก็คือ1ผมมีฐานลูกค้าที่เยอะกว่าผมเปิดก่อน
ค่ะ
ผมมีการซื้อซ้ำจากลูกค้าเยอะนะครับที่สำคัญผมมีราคาที่โดนให้ลูกค้าเลือก ครูผมเก่ง
ค่ะ
ผมคัดเลือกครูที่มีประสบการณ์สอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ผมเริ่มจากศูนย์คือไม่มีประสบการณ์เลย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่รู้ก็คือว่านักมวยที่เก่งไม่จำเป็นต้องเป็นครูที่เก่ง
แล้วครูมวยที่นี่ต้องเคยเป็นอดีตนักมวยมาก่อนไหมคะคุณปุ้ย
ทุกคนเป็นนักมวยอาชีพทุกคนครับ
อ่า
ต้องเป็นนักมวยครับที่ให้เป็นนักมวยเพราะว่าที่นี่เน้นเรื่องการเรียนมวยไทยที่ถูกวิธีและได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เคยต่อยมวยคุณสอนไม่ได้ครับ
ค่ะ อืม
ครับต้องเป็นมวยทุกที่ต่อยเกิน100ไฟทุกคนครับบางคนก็เป็นแชมเปี้ยนบางคนก็มีประสบการณ์สอนไม่ต่ำกว่า10ปีบางคนถึง20ปีบางคนเป็นเทรนเนอร์นักมวยก็มี
ค่ะ ค่ะ อ่า แล้วณตอนนี้ Hi-Kick เรามีครูมวยทั้งหมดกี่คนคะคุณปุ้ย
ตั้งแต่เปิดมาผมมีนักมวยทั้งหมดนะครับประมาณ 35-40 คนที่เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ
แต่ active ปัจจุบันที่สอนให้ครูประจำเนี่ยจะมีครูประจำอยู่ประมาณ 5-6 คนแล้วจะมีครูพาร์ทไทม์อีกเป็น 10 คนครับที่วนเข้ามา
ค่ะ เวลาคุณปุ้ยเจอปัญหาหนักๆในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจคุณปุ้ยมีวิธีในการบริหารจัดการยังไงให้ตัวเองก้าวผ่านปัญหานั้นๆไปได้คะคุณปุ้ย
อันดับแรกผมจะ เหมือนกับใช้หลักศาสนาพุทธนะครับคือ1นิ่งก่อนแล้วก็หาสาเหตุให้เจอก่อนว่าสาเหตุของเรามันคืออะไร
ค่ะ
แล้วค่อยๆแก้คือเราจะใช้อารมณ์ไม่ได้ครับเพราะเราอยู่กับผู้ชายครับอย่างนักมวยค่อนข้างจะเป็นศิลปินครับถ้าเราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนี่ยเวลาเราโกรธนิดโกรธหน่อยแล้วเรามาระบายเรากับลูกน้องเนี่ยมันจะไม่ใช่
ค่ะ
เขาจะอยู่กับเราไม่ได้เลย
แล้วธุรกิจมาถึงณวันนี้ได้คุณปุ้ยมองว่าอะไรคือ Key Success Factor ในการทำธุรกิจคะ
Key Success ของที่นี่นะครับเพราะว่าเกิดจากการบริการเป็นหลักเลยก็คือการบริการที่ผมว่ามันเหมือน ค่อนข้างแบบเหมือนบ้านนะครับมันไม่เหมือนยิมคนไทยไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการจะให้เขาซื้อซ้ำหรือว่าออกกำลังกายต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
มันต้องหนึ่งเขาต้องรู้สึกว่า
มาแล้วสนุก
feel comfortable คือมาแล้วรู้สึกว่ามันสะดวกสบายรู้สึกปลอดภัยรู้สึกมาแล้วไม่เกร็งรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนี้คุณปุ้ยวางอนาคตเป้าหมายสูงสุดสำหรับ Hi-Kick ไว้ยังไงบ้างคะ
จริงๆเป้าหมายผมแพลนตั้งแต่ปีแรกนะครับว่าผมอยากจะขยายสาขาแบบนี้เล็กๆอย่างเงี้ยให้มันทั่วให้คนทุกคนจับต้องได้คือไม่ต้องเรียนมวยไทยแพงถ้ามันมีสาขามากเนี่ยมันอาจจะลดเหลือคอร์สละ1,000ก็ได้
ค่ะ สุดท้ายค่ะคุณปุ้ยมีข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากถึงคนที่กำลังจะตัดสินใจทำธุรกิจโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจบ้างคะ
อันดับแรกนะครับที่อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆอันดับแรกคุณต้องมีใจก่อนใจสำคัญมากครับใจแล้วรู้สึกรักในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับศรัทธาในสิ่งที่เราทำอยู่ว่ามันเป็นไปได้ อยากจะใช้คำว่ากัดไม่ปล่อยครับอย่าย่อท้อกับอุปสรรคอะไรที่ผ่านมา
ค่ะ
มันมีทุกคนนะครับในการทำธุรกิจนะครับแต่ว่าอยากให้สู้กับมันและที่สำคัญนะครับเป็นหลักเลยที่ผมอยู่ตรงทุกวันนี้ได้ก็คือทีมงานที่ดีนะครับต้องมีทีมงานที่ดีต้องมีเราไม่สามารถโตคนเดียวได้ครับเราต้องมีพี่ๆน้องๆที่ช่วย support เรา ความซื่อสัตย์และความจริงใจครับสำคัญมาก
ค่ะค่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณปุ้ยเป็นอย่างสูงที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ